สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาชมสวนอ้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ พา พามาชมสวนอ้อยของกลุ่มในกลุ่มเพื่อนๆของเรา นะคะ อันนี้เป็นอ้อยตอแรก สายพันธุ์สุพรรณบุรี ห้าสิบ นะคะ สายพันธุ์สุพรรณบุรี ห้าสิบ อายุครบที่จะได้ตัดละ นะคะ
จังหวัดอำนาจเจริญ ครับ
โอเค
นี่ก็สวนอ้อยก็เป็น
ค่ะ
เอ่อตอแรกเนาะ
เป็นอ้อยตอนแรก
ตอแรกครับ
อันนี้สายพันธุ์สุพรรณนะคะอาจารย์
ครับครับ
สุพรรณบุรีห้าสิบนะคะ อ่า
ก็มีไม่เยอะหรอกก็ประมาณตัวนี้ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่า
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ขายหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ขายหมดเลยครับขายหมดเลย
อ่าบอกขายได้เลยค่ะ เผื่อนเพื่อนเพื่อนสมาชิกท่านไหนอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ค่ะ
ก็ ก็เชิญเลยนะครับตรงนี้ขาย
ขาย
ขาย
ค่ะ ได้อายุครบที่จะ
<laughs>
มาไป คั้นน้ำได้แล้ว
เอาใบคั้นน้ำได้แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
อำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ค่ะ
เบอร์โทรอาจารย์บอกเบอร์โทรนะ
เบอร์โทรเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่
เบอร์โทรค่ะ
ห้าสามสองห้าหกสองสามครับครับ
ก็มีไม่เยอะ
ก็มีไม่เยอะนะครับประมาณประมาณแปดสิบเก้าสิบ
สำหรับหน้าแล้งนี่คงหมดละ เก้าสิบเก้าสิบหลุม
เก้าสิบหลุมครับ
เก้าสิบกอ
เก้าสิบกอถึงไหมอาจารย์
ค่ะ
ไปดูตรงนู้นนะฮะ
ไปดูตรงนู้นครับ
อ่ามี เอาใครอยู่ใกล้ๆก็มา
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ก็มาครับ
เพราะว่าอยู่อำนาจเจริญอำเภอเมืองนี่ห่างห่างจากตรงนี้คือแค่ห้ากิโลนะ
จากครับตัวเมืองครับ อยู่ เอ่อ ในเขตอำเภอเมืองนี่แหละครับ
อันนี้เป็นอินทรีย์นะ
อินทรีย์ครับอินทรีย์
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ถ้าเป็นอ้อยที่เป็นปลูกด้วยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์รสชาติจะอร่อย
ครับผม
หอมหวาน
หอมหวาน
เห็นไหมคะ อ้วนเลยนี่
นี่
ให้เทียบกับลำแขน
<laughs> ใกล้เคียงใกล้เคียง
อืม ใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงครับ
นี่
อีกเดือนสองเดือนก็จะใช้ได้เต็มที่ละ
ก็ประมาณนี้แหละเดือนสองเดือน
ฮะ โอเคครับไปดูตรงนู้น
อ๋อมีตรงนู้นด้วย
ครับมีตรงนี้ด้วยครับ บ้านพ่อใหญ่เพชร <laughs> อยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่แล้ว
แกก็ไม่อยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม
ไม่อยู่แล้ว น้องเลยนาโนราลาบเลย
อ๋อ
ตัวนี้ก็สวย นี่ไม่สวยครับ รู้สึกว่าเอาไว้อยู่มันล้ม
อืม
ล้มก็ใช้ได้
เออ
พายุเนาะช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนมัน
ก็มีอยู่ไม่เยอะเนาะถ้าใครอยู่แถวอำนาจเจริญอยากได้อ้อยไปใช้ไปคั้นน้ำก็
ครับ
สวย
ติดต่อเข้ามาแล้วกัน
ก็ติดต่อเลยนะครับ
ครับ
ติดต่อได้เลยอ้อยอินทรีย์
อ่าเบอร์โทรเบอร์นี้แหละครับ เป็นอ้อยอินทรีย์ครับ
อินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อินทรีย์แท้ๆครับ
เอาไปคั้นน้ำได้ อยู่ใกล้เมือง สะดวกสบาย
ครับ
แป๊บเดียวถึง ในอำนาจเจริญเนาะจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็
อำนาจเจริญครับ
ใกล้เคียงตัวอำเภอเมือง
ครับ
อำนาจเจริญ
อำเภอเมือง
ค่ะ
ก็มีไม่เยอะครับก็
ก็
ประชาสัมพันธ์กันไป
จริงๆแล้วก็ ไม่น้อยนะคะ ไม่น้อย
ไม่น้อยครับ
ไม่น้อยค่ะ เพียงแต่ว่าเราดูอยู่ในแปลงเล็ก แต่จริงๆแล้วไม่น้อยค่ะ
ก็ปลูกไม่เยอะเนาะอาจารย์
ไม่เยอะ แต่ขนาดนี้ก็ไม่ไหววิ่ง
สองที่
วิ่งสองที่
ก็ใครอยากได้อ้อยไปใช้ก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะ
ครับครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาเลยครับ
อ่า
เบอร์นี้แหละครับ
อ่า โอเค ก็ฝากไว้นะครับใครอยู่ใกล้อำเภอเมือง นะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ห่างจากตัวเมืองก็แค่ห้ากิโลแค่นั้น
ห้ากิโลครับ
ทางมาจังหวัดอุบล
อ่า ทางมาบ้าน อ่า ทางอุบลนะครับ
ทางอุบลห้ากิโลออกจากตัวเมืองห้ากิโลมาทางอุบลนะครับห้ากิโลแค่นั้นเองถึงสวนแล้ว นะครับเผื่อใครสนใจอยู่ใกล้ๆอยากได้อ้อยไปใช้คั้นน้ำนะครับ
ครับครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณครับ